ก่อนอื่นสวัสดีทุกคนนะครับ คือวันนี้เราจะมาสอนวิธีการปิดโฆษณานะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ปิดก็ได้นะ แต่ใครจะปิดก็ได้ โอเค ทีนี้เราจะมาเริ่มบอกกันเลย ถ้าเกิดคนไม่ปิดเดี๋ยวผมทำให้ดูนะผมเล่นวิดีโออันนี้แล้วกัน กดสังเกตว่าจะมี pop-up เด้งขึ้นมาเห็นไหมครับ มันเป็น pop-up โฆษณานะ อันนี้คือไม่เกี่ยวกับเรานะ ทางเว็บของเขาอะที่เราเอาวิดีโอไปฝากไว้อะคือเขาเก็บค่าโฆษณา โอเค สังเกตว่าเมื่อกี้มันจะขึ้นนะ ดูแล้วผมกดอีกก็ขึ้นอีก เห็นไหม คือกดประมาณ2ครั้งนะถึงจะเล่นวิดีโอได้ แล้วก็รอวิดีโอโหลดแป๊บนึง คือถ้าเกิดว่า คุณโหลดมันจะเร็วกว่านี้นะ คือผมต่อ คืออย่าไปพูดถึงมัน คือของผมอะมันจะช้ากว่าของคุณ โอเค เข้ามาสู่เรื่องของเรานะครับ เราจะสอนวิธีการปิดโฆษณานะ ผมบอกก่อนว่าเว็บอื่นก็ใช้ได้เหมือนกัน คือสมควรมีตัวนี้ไว้ใช้นะครับ มันจะได้กับการโฆษณา โอเค ก็กดที่ตรงนี้ ตรง3อันน่ะ คีย์3อันน่ะ แล้วก็ไปที่ ก็เลือกที่ setting ครับ เข้าไปที่ extension ครับ เนี่ย get more คือบางคนนะ บางคนไม่เข้าตรงนี้ก็ได้นะ ผมบอกกันตรงนี้ ก็เขียนคำว่า adblock ครับ นี่ ตัวแรกเลยเห็นไหม adblock A D B L O C K ครับ ก็เลือก เอาพยายามเอาคนที่มันใช้กันเยอะ ผมเลือกตัวนี้แล้วกัน สังเกตได้จะเป็นตัวฟรีนะครับ เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะ ทั้งตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ คืออันไหนก็ได้ ผมเอานี้แล้วกัน เห็นคนใช้เยอะ เพิ่มเข้ามากดเพิ่มฮะ ก็รอแป๊บหนึ่งเห็นไหม มันจะโหลดมา เราไม่ต้องทำอะไรมานะ เราอยู่เฉยๆก็ได้ เห็นไหม มันจะขึ้นมาแล้ว ใครที่ทนรอดูไม่ไหวก็กดกอคลิปได้ฮะ มันจะบอกว่าติดตั้งเสร็จแล้ว อันนี้คือเราสามารถบริจาคก็ได้ หรือไม่บริจาคก็คือปิดไปเลยนะ โอเค ทีนี้เราก็กลับมาสู่เรื่องของเราอีกครั้งนะ แล้วก็อันนี้ผมจะรีโหลดหน้าใหม่นะ แล้วเราเดี๋ยวลองดูว่ามีโฆษณาขึ้นไหม ทีนี้ผมอยากจะบอกว่าโฆษณามันจะหายไปหมดเลยนะ หายไปเยอะ ใครที่ชอบท่องเว็บอะ ผมย้ำ รอบที่อะไหรแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ใครที่ชอบท่องเว็บอะ ปรากฏก็คือลงตัวนี้ไว้นะครับ แล้วโฆษณามันจะหายไป โอเค สังเกตว่ามันจะบล็อกไปถึง 14 โฆษณานะ ทีนี้ผมลองกดวิดีโอนี้ดู สังเกตว่ากดครั้งแรกก็ไม่มีอะไรขึ้นมาใช่ไหม กดอีกทีหนึ่ง ก็ดูวิดีโอไว้แล้ว ก็คือไม่มีโฆษณาเลยนะ อย่างอันอื่นบ้างก็ได้อะ กดเข้าไปเห็นไหม อันแรกก็ไม่ได้ กดอีกทีหนึ่งเห็นไหม ก็คือไม่มีโฆษณามากวนใจเรานะ โอเค สังเกตว่าเดี๋ยว ต่อไปอันนี้คือเสร็จไปแล้วนะสำหรับ Google Chrome ต่อไปเราจะ ใช้ กับ Firefox มั่ง โอเค เอ้ย ผิดอ่ะโอเค ไอเรื่องวิดีโอโหลดช้านี่ไม่ต้องห่วงนะสำหรับคุณนะอาจจะไวกว่าผมแน่นอนเพราะผม ขี้เกียจพูด โอเคทีนี้กลับมาสู่ Firefox มั่ง Firefox ก็กดไปที่3ขีดอ่ะ แล้วก็เลือกที่ส่วนเสริมอะถ้าเกิดว่าใครเป็นภาษาอังกฤษก็ extension นะโอเค Firefox ก็เหมือนกันนะครับก็พิมพ์คำว่า adblock ครับ ทีนี้ก็เลือกตัวแรกเนี่ย 2.6.8 ติดตั้ง โอเคปิดไป ทีนี้ลองเข้าไปในเว็บเราอะ PO โอเคเดี๋ยวผมลองกดดูใช้งานดูนะ สังเกตว่ามันจะกดครั้งแรกก็ยังไม่เด้งขึ้นมาคือครั้งแรกที่เรากดอะ ถ้าเกิดเราไม่ใช้ตัวกันโฆษณาใช่ไหมกดมันก็จะเด้งเป็นโฆษณาขึ้นมา เข้าใจไหม เดี๋ยวผมกดดูก็คือเราใช้ตัวเนี้ยมันจะไม่มีโฆษณาเลย ก็สามารถดูได้เลย คิดว่าไม่ตรงนี้ไม่น่างงอะไรนะ คือทำตรงๆใส่ตรงๆ โอเคแค่นี้แหละ